สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายนพุทธศักราช 2567 ครับ เรามาอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ แล้วก็จะเห็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะ ส่วนนี้เป็น Activity Park นะครับ คล้ายๆสวนสาธารณะนั่นเอง ตอนนี้ก็จะมีคนออกกำลังกายนะครับโอ๊ยหอบนะ ซึ่งในตอนนี้ครับริ้วขบวน 83 นะ 83 ปลายทางตรัง โอ้ยออกจากย่านอารีพหลโยธินครับ โอ้ยหอบนะเครื่องสลาย5231 ครับ มาตรงสวนตอนนี้ก็จะเห็นรถไฟนะครับ มาออกกำลังกายมาดูรถไฟกันเที่ยวนี้ยาวเลยครับขบวน 83 พ่วงรถบชทมา 2 คันเลยนะครับ รถนั่งพัดลมชั้นที่ 2 นะนี่นะครับ 2 คันครับนี่ครับมีรถเสบียงนะบกขถัดมานี่รถนอนแดวูนะครับ และขบวน 83 แต่นี้มีการพ่วงนี้ด้วยนะครับ เป็นรถนั่งปรับอากาศชั้นที่ 2 วีลแชร์นะครับสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุนะ รองรับผู้พิการและผู้สูงอายุนะครับโอ้โหแสงยามเย็นสวยงามจริงท้ายขบวน 83 ครับบนป1006 นะโอ้แสงสวยงามจริงนะยามเย็นวันนี้รถด่วนขบวนที่ 83 ครับ 83 ออกจากย่าน LD พหลโยธินนะครับ ซึ่งก็จะเป็นย่านเก็บรถ ก่อนที่ขบวนรถนั้นจะขึ้นไปยังสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ต่อไปครับนี่ก็ขบวน 83 ออกไปแล้วนะ 17:55 นาทีครับนี่นะสวนนะครับเป็น Activity Park นะนู่นด้านนู้นนะเห็นรถจากอัลสตอมด้วยนะเป็น Activity Park นะครับสำหรับออกกำลังกายตอนนี้ก็มี GK 4050 นะสับเปลี่ยน นี่นะ มาออกกำลังกายก็ได้ดูรถไฟด้วยนะครับที่ Activity Park ข้างสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฝั่งหมอชิด ฝั่งจตุจักรนะครับรปทพนะเบอร์ 2 GK 4050คันสุดท้ายนะในรุ่น สวยงามครับ GK 4050นะครับตอนเย็นนะบรรยากาศยามเย็น ที่ Activity Park สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ นี่ก็มีคนมาออกกำลังกายด้วยนะ ตอนเย็นคนจะเยอะนะครับ ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ นี่นะเรามาอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วครับที่ชานชาลาที่ 7 ชานชาลาที่ 8 รถไฟทางไกลครับในเส้นทางรถไฟสายใต้ขับรถด่วนขบวนที่ 83 ปลายทางตรังเวลา 18:50 น.ครับ ซึ่งในขณะนี้เวลา 18:30 น.นะครับก่อนเวลารถออก 20 นาทีของขบวน 83 ครับ ซึ่งขบวน 83 นั้นจะออกตอน 18:50 นะฮะ การขึ้นขบวนรถไฟที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะต้อง สามารถขึ้นได้นะครับตอนที่ว่าก่อนเวลารถออก 20 นาทีนะส่วนของแอดมินรถเวลาออกตามตั๋วนะ 18:50 ก็จะขึ้นรถได้ 18:30 นั่นเองครับอันนี้อัลสตอม 4214ที่ดึงเร็วขึ้นมา ขบวน 83 ครับปลายทางตรัง ในเวลา 18:50 ครับ โดยชานชาลาที่ 8 ครับท้ายขบวน 83 นะบนป 1006 นะ ก็เป็นเลี้ยวเดียวที่เราเห็นที่ ต้นคลิปนะครับที่แอดมินไปถ่ายที่ Activity Park ทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะตอนนี้ก็ boarding นะครับผู้โดยสารขึ้นขบวนรถ ซึ่งตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีแดง จากตลิ่งชันนะเข้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลา boarding times นะครับที่ ให้ผู้โดยสารนั้นขึ้นขบวนรถนะครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็เป็นสถานีระบบปิดนะไม่สามารถขึ้นมาบนชานชาลาได้จนกว่าจะถึงช่วงเวลาที่ให้ boarding นะนั่นคือ 20 นาทีก่อนเวลาขบวนรถจะออกนะครับ นี่ก็รถนอนแดวูนะครับขบวน 83 ซึ่งจะเป็นรถนอนที่มีเตียงล่างที่กว้างที่สุดในบรรดารถนอนทั้งหลายนะครับ โดยจะพ่วงในขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 รถตรังนะและขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 และ 86 ปลายทางนครศรีธรรมราชนะครับรถนคร ซึ่งนี่นะครับ ขบวน 83 ในช่วงนี้นะ แอดมินถ่ายนี่คือต้นเดือนเมษายนจริงๆแอดมินก็เคยมาถ่ายแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้นะแอดมินไม่ได้มาถ่ายรถอย่างเดียวเพราะว่าแอดมินนั้นจะเดินทางไปกับขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 ในวันนี้นะครับ นี่นะตอนนี้ก็ผู้โดยสารขึ้นขบวนรถนะครับบชทป.นี่นะ รถที่รองรับ ผู้ใช้วีลแชร์และผู้พิการนะครับ พ่วงขบวน 83 84 นะฮะ ซึ่งในช่องตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับ ขึ้นวีลแชร์นะฮะ สวยงามจริงๆนะพ่วงขบวน 83 84 นะครับในช่วงของ ช่วงนี้นะช่วงเทศกาลสงกรานต์และหยุดยาวนะครับ เดี๋ยวมีจะขึ้นคันนี้นะ นี่นะรถปรับอากาศชั้นที่2นะโอ้โห คันที่8นะไปทางตรัง นี่นะฮะ ภายใน ตู้โดยสารนะครับนี่ เป็นรถนั่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะมีพระให้ด้วยโอ้โห นี่นะ แอดมินอยู่ตรงนี้นะครับ เรามาดูรถกันสักหน่อยนะครับนี่ ขบวน 83 นะครับพ่วงรถบชทป. 30 นะฮะ รถที่รองรับผู้พิการ และผู้สูงอายุนะครับ โดยในรถนะฮะก็บอกอยู่นะบชทป. 30 จะมีทั้งหมด 30 ที่นั่งครับ โดยจะแบ่งนี่นะที่นั่ง เป็น 2 แบบนะก็คือที่นั่งคู่และก็ที่นั่งแบบเดี่ยวๆนะครับ พ่วงขบวน 83 นะครับนี่ ซึ่งที่นั่ง เนี่ยนะ ที่นั่งฝั่งที่นั่ง คู่เลขคู่นะอ๋อไม่ใช่เลขคู่นะฝั่งเบาะคู่นะครับมันจะแบบนี้นะเบาะกว้างมากเลยแอดมินสูง180นะฮะ ยังแตะไม่ถึงเลยด้วยซ้ำนะซึ่งจะกว้างเฉพาะในส่วนของ3เบาะด้านท้ายนะครับนั่นคือ3เบาะนี้นะฮะ ไม่ใช่3เบาะนะ3แถวนะขออภัยนะ3แถวนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะมีระยะเท่าๆกันนะครับ โดยรถนี้นะครับได้รับการดัดแปลงนะ ไม่ได้เป็น รถบชทป.สำหรับผู้พิการ รองรับผู้พิการแล้วก็รองรับผู้สูงอายุมาแต่ดั้งเดิมนะครับแต่ว่าเป็นรถดัดแปลงมาจากรถ JR West นะครับ ซึ่งก็ได้มีการดัดแปลง รถแบบนี้นะครับมาจำนวนทั้งหมด10คัน และได้มีการเปิดเดินรถเที่ยวแรกนะครับใน วันที่ 20 มิถุนายน 2555 ครับในขบวนรถด่วนขบวนที่ 69 และขบวนที่ 70 กรุงเทพหนองคายกรุงเทพครับแล้วก็ต่อมานะฮะก็ได้พ่วงกับขบวนอื่นๆเช่นขบวนบัตเตอร์เวิร์ดนะครับขบวน 35 ที่ให้บริการเพียงแค่หาดใหญ่นะไม่ได้ไปถึงบัตเตอร์เวิร์ดนะครับแล้วก็ขบวน 1 ขบวน 2 ไปทางเชียงใหม่ขบวน 67 68 ครับไปทางอุบลราชธานีแล้วต่อมาได้มีการสั่งซื้อรถนอนรุ่นใหม่ครับรถนอน CNR จำนวน 115 คันนะครับที่รองรับนะฮะสำหรับผู้พิการนะฮะ จึงทำให้รถพวกนี้ได้ส่งต่อนะครับไปยังอีกขบวน ต่างๆนะขบวนต่างๆนั่นคือขบวน 85 86 รถนครศรีธรรมราชและขบวน 83 84 รถตรังนะครับ จนกระทั่งในช่วงของโควิด -19 นะครับได้มีการงดพ่วงขบวนรถพ่วงตู้นี้นะครับแล้วก็ต่อมา ก็ได้มีการกลับมาพ่วงในช่วงของปลายเดือนมีนาคม 2567 คือช่วงนี้นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็ เบาะของแอดมินนะครับเบอร์ 12 เบาะของรถนี่นะครับสามารถปรับเอนได้นะนี่นะแอดมินปรับเอนก่อนนะครับ นี่ โอ้ ปรับเอนได้เยอะอยู่นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูนี่กันสักหน่อยนะครับ อีก signature นะครับอย่างที่แอดมินกล่าวนะว่ารถนี้เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อรองรับผู้พิการและผู้สูงอายุนะครับ นี่ห้องน้ำก็แบบนี้เลยนะโอ้โหสุดยอด นะฮะถ้าจะปิดก็ ปุ่มสีแดงนะครับ ปิด นี่ ห้องน้ำนะครับกว้างจริงๆบชทป.นะครับ แต่ว่าไม่มีฝักบัวอาบน้ำนะครับจะมีเพียงแค่เป็นห้องสุขาแล้วก็มีราวจับสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์นะครับ แล้วก็ออกครับ เปิดครับ แบบนี้เลย แล้วก็ปิดครับ สวยงามจริง นี่กำลังปิดประตูแล้วนะครับเตรียมออกครับ ขณะนี้เวลา 18:50 น.ครับด้วยเวลาขบวน 83 83 ปลายทางตรัง ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วครับตามเวลา ออกเดินทางด้วยรถบชทป.30 ครับ รถที่รองรับผู้พิการและ ผู้ใช้วีลแชร์ผู้สูงอายุนะครับ ออกไปแล้วนะครับ ซึ่งบุคคลทั่วไปนะก็สามารถที่จะ จองได้นะครับ ใช้บริการได้ และ ท่านผู้ชมยังสงสัยนะว่าจะไปแย่งที่ผู้พิการหรือเปล่าก็ มีโควต้านะครับ จองสำหรับผู้พิการอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะสามารถที่จะจองได้นะ ตอนนี้ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วครับรถด่วนขบวนที่83 83ปลายทางตรัง ออก 18:50 ตามเวลาครับ ออกจากสถานีศาลายาแล้วครับ ก็เป็นสถานีแรกในเขตนครปฐมนะจังหวัดนครปฐม เดินทางกันต่อครับ ศาลายาครับศาลายา ตอนนี้เราเดินทางมาจากสถานีศาลายาแล้วนะครับ แอดมิน จะให้ท่านผู้ชมนะครับดูอะไรสักอย่างหน่อยนะ นั่นคือในส่วนของ เว็บไซต์การติดตามขบวนรถไฟนะครับในกรณีที่เราเดินทางด้วยรถไฟนะครับบางท่านก็อาจจะสงสัยนะฮะว่า ขบวนรถไฟนั้นที่เราเดินทางอยู่นี้ ถึงไหนแล้วแล้วก็ช้าเท่าไหร่นะครับเราก็พิมพ์ว่า ระบบติดตามขบวนรถนะครับนี่นะฮะหลังจากนั้นกดเข้าเว็บไซต์นะครับ หน้าเว็บนี้ก็จะโชว์ทุกขบวนและทุกสายเลยนะครับ ที่ อยู่ในระบบนะครับ เราคือขบวน 83 นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์ตรังนะขึ้นอันแรกพอดีนะก็จะเนี่ยนะครับสถานีล่าสุดผ่านออกนะผ่านอะไรนะใน 19:32 น.นะครับช้าไป5นาทีเส้นทางไฟสายใต้นะครับ ก็เนี่ยนะจะโชว์สายอื่นนะสายอีสานสายเหนือสายชานเมืองนะสายตะวันออกนู่นนั่นนะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากดูสายใต้นะครับเต็มๆแล้วก็ลบสายอื่นออกนะให้เหลือเพียงแค่สายใต้ก็จะมีเพียงแค่สายใต้นะครับแต่ ถ้าเกิดว่า เราไม่อยากเลื่อนนะเราไม่อยากเลื่อนแล้วก็นี่นะครับ พิมพ์เลข83ขบวนเรา เน็ตช้าเลยนะครับ <laughs> หรือนอกจากนั้นก็กดตรงรูป ตัวนี้ก็ได้นะครับตัว I เนี่ยนะ information นะครับ ก็ได้ทั้งคู่นะครับก็จะขึ้นมาสู่หน้านี้นะฮะ เห็นนะเราผ่านสถานีล่าสุดครับวัดสุวรรณ 19:32 นะครับแล้วก็สถานีต่อไปสถานีนครปฐมซึ่งเวลานี้จะเป็นเวลาคาดการณ์นะฮะคือเอาที่ล่าช้ามาบวกเพิ่มกับเวลาตามปกตินะฮะ เนี่ยถ้ากดตรงที่เลขนะครับก็จะมีเวลา ของรายสถานีต่างๆนะครับทั้งขบวนรถจอดขบวนรถผ่านนะแต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากดูเฉพาะขบวนรถจอดนะนี่ก็ด้านฝั่งนี้เลยนะฮะ เราจะไปถึงสุราษฎร์ตอนตี 5:03 นะครับตามเวลาช้าตอนนี้นะซึ่งถ้าตามเวลาก็นี่นะครับดูจากหน้านี้ได้เลย ก็จะไปถึงสุราษฎร์ธานีตอน ตี 4:58 นาทีนั่นเองนะ ซึ่งแอดมิน ค้นพบอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า แอดมินอยู่เบอร์12นะและที่นั่ง12มีปลั๊ก นี่นะฮะแต่ว่าเบอร์อื่นไม่มีนะครับ เบอร์อื่นไม่มีนะครับ ตัวที่แอดมินมีนะก็ ถ้าท่านผู้ชม มีโอกาสได้ขึ้นนะครับก็จองเบอร์12กันนะเพราะมีปลั๊กนะครับ นี่ก็ ออกจากศาลายาแล้วครับ มีตำรวจรถไฟนะฮะเดี๋ยวนี้นะครับมีตำรวจรถไฟกลับมาแล้วนะฮะซึ่งที่แอดมินนะที่ได้กล่าวไปข้างต้นว่าเบาะซ้ำแถวด้านหลังนะครับว่าที่นั่งแอดมินนี่สูง180ยังยื่นไม่ถึงนะฮะแต่ว่าเบาะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่า อาจมีข้อสงสัยนะครับว่าแล้วเบาะอื่นๆนะฮะที่แอดมินสูง180นั้นจะยืดถึงหรือไม่ก็ถึงนะครับถึงพอดีเลย แต่นะครับแต่ว่าเบาะ3แถวด้านหลังคือแอดมินยื่นไม่ถึงนะฮะแอดมินสูง180นะครับแต่ว่า อันนี้พอดีนะครับก็180นั่งสบายๆนะ
เข้าสถานีบ้านโป่งครับบ้านโป่ง ตอนนี้ขบวนรถกำลังออกจากสถานีเพชรบุรีนะครับ อันนี้ก็แม่น้ำเพชรบุรีนะฮะ ซึ่งภายในขบวนรถนะครับตอนนี้ 3:40 โดยประมาณนะมีการหรี่ไฟลงนะครับ หรี่ความสว่างให้ลดน้อยลงนะ ก็นี่นะครับ ผู้โดยสารบางท่านก็นอนหลับแล้วนะครับ ตอนนี้โค้งเพชรบุรี
เบอร์นี้ก็มีปลั๊กด้วยนะแต่ว่าอยู่ด้านบนนะครับสูงหน่อย โอ้เพชรบุรีนะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะ เนี่ยเป็นบรรยากาศบนขบวนรถขณะนี้นะครับ มีการนี่นะจากที่เปิดไฟซ้ายขวานะ ซ้ายและขวานะครับก็ เหลือเป็นเปิดดวงกลางเท่านั้นนะฮะทำให้แสงหรี่ลงนะครับ ตอนนี้ 22:34 โดยประมาณนะครับเราอยู่ที่สถานีหัวหินนะฮะ บรรยากาศภายในขบวนรถนะครับ นี่ก็เป็นจุดที่ ขึ้นลงนะครับเป็นลิฟต์สำหรับขึ้นลงวีลแชร์นะครับ สองข้างเลยนะ เลยเป็นตู้ควบคุมนะครับ อันนี้นะแล้วก็เมื่อนำวีลแชร์ขึ้นมาก็จะมีจุด เก็บนะนี่ นะครับ เป็นเบาะที่นั่งแล้วนะครับ เนี่ยเป็นสถานีรถไฟหัวหินนะครับด้านฝั่งนี้ นะ สถานีหัวหินนะครับเป็นหัวหินใหม่ นะเห็นเงารถบชทป.ของเรานะครับ หัวหินนะหัวหินนี่ ก็เป็นสถานีใหม่ ที่สร้างขึ้นจากโครงการรถไฟทางคู่ เส้นทางนครปฐมชุมพรนะครับ ตอนนี้ 4:30 นะครับออกจากสถานีไชยาแล้ว สถานีต่อไปที่ขบวนรถเที่ยวนี้นะครับจะหยุดนั่นคือสถานีสุราษฎร์ธานีนะใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ 30 นาทีนะครับ
ขณะนี้เวลา 4:58 น.นะครับ ขบวน 83 ถึงสถานีสุราษฎร์ธานี ตามเวลาเลยนะครับ ทำเวลาดีมากๆเลยนะถึงสุราษฎร์ตามเวลาเลย ซึ่งในวันนี้นะครับแอดมินก็เดินทางมากับขบวน 83 นะครับมาถึงสุราษฎร์ธานีแล้ว โดยบชทป.นะครับ นี่นะ โดยราคานะครับที่แอดมินเดินทางมาก็ 594 บาทนะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถด่วนที่ 83 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีตรังแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้ว จะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีนาสาร สารซองคลองกระบี่เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงก หรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถ ขณะขบวนรถวิ่ง ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ
For your own safety, do not move or put any part of your body outside the train during boarding. Thank you.
เวลา 5:01 น.ครับได้เวลาขบวน 83 ปลายทางตรัง ออกจากสุราษฎร์ธานีแล้วครับ วันนี้แอดมินเดินทางนะกับขบวน 83 ด้วยบชทป.หมายเลข 203 นะครับ 30 ที่นั่ง เป็นรถ นั่งชั้น 2 ปรับอากาศนะครับที่รองรับผู้ที่ใช้วีลแชร์และผู้สูงอายุนะครับ คนทั่วไปปกติก็สามารถขึ้นตู้นี้ได้นะครับ อัตราค่าโดยสารจากสถานีกลางมาลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี 594 บาทครับ ซึ่งแพงกว่าดีเซลรางสปรินเตอร์หรือว่าดีเซลรางแดวูนะฮะ เช่นขบวน 39 ขบวน 43 อยู่ประมาณ 70 บาทนะครับเพราะว่า ขบวน 43 ขบวน 39 ราคาอยู่ที่ 524 บาทนะครับถ้าเปรียบเทียบกันนะฮะก็เรื่องความสะดวกสบายแอดมินก็ขอยกให้บชทป.นะฮะเพราะว่าแอดมินได้เบาะเดี่ยวก็มีความ เป็นส่วนตัวนะครับ นั่งสบายดีนะครับ รู้สึกว่า เมื่อยไหมก็มีเมื่อยบ้างนะครับแต่ว่าจะน้อยกว่าดีเซลรางแดวูหน่อยนะ นี่นะครับออกสุราษฎร์แล้วนะ ปิดท้ายด้วยบนป1006ครับ รถด่วนขบวนที่ 8383 ออกจากสุราษฎร์ธานีแล้วครับ ก็ลองกันได้ครับบชทป รถนั่งปรับอากาศชั้นที่ 2 ครับสำหรับคลิปนี้แอดมินหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือน เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงครับสำหรับคลิปนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ